แม่สามีแกจะไม่ว่าเอาเหรอ
แม่เขาก็แค่คนนอกอะกล้าว่าอะไรฉันล่ะ
เบาเสียงลงหน่อยได้ไหม
แม่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละถ้าแม่จะอยู่บ้านหลังนี้ต่อก็อย่ามายุ่งเรื่องของหนู
นี่ฟ้าคิดว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นของฟ้าคนเดียวหรือไงถึงได้กล้าทำแบบเนี้ย
พูดกับฟ้าแบบนี้อะฟ้าก็เสียใจเหมือนกันนะ
พอเถอะฟ้า
แกมันร้ายปลายฟ้า
เออพวกแกรอแป๊บนึงนะ อ่ะแม่ ฝากล้างอันนี้ให้หน่อยดิ
จ้ะจ้ะ
เออแม่ เดี๋ยวช่วยออกไปซื้อขนมมาให้เพิ่มหน่อยสิ
จ้ะเดี๋ยวแม่ล้างอันนี้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้
ไม่ได้ ต้องออกไปซื้อเดี๋ยวนี้ แม่เห็นไหมเนี่ยว่าของกินบนโต๊ะมันจะหมดแล้วอะ ออกไปซื้อก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยกลับมาล้าง
จ้ะจ้ะงั้นเดี๋ยวแม่รีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
เร็วๆด้วยนะแม่หนูไม่อยากให้เพื่อนหนูรอนานอะ นี่พ่อแก กินกันเต็มที่เลยนะวันนี้อ่ะฉันเลี้ยงไม่อั้นเลย
หืมต้องอย่างนี้ดินานๆเจอกันที
งั้นพวกฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
มามามา อ่ะเชิญ
เย็นนี้ไปไหนดีอะแก
นั่นดิ ไปต่อไหม เฮ้ยร้านนั้นไงที่เราเคยไปอ่ะ
สันติธรรมอะแก
เออ
มาสักทีนะแม่ ทำไมไปซื้อของนานจังเนี่ย เพื่อนหนูรอนานแล้วนะ
แม่ขอโทษลูกๆนะ รถมันติดนะแม่ก็เลยมาช้า
อืมอืม ไหนดูสิซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย
นี่จ้ะ
อ่ะ เอาที่เหลือนี้ไปใส่จานให้ด้วยนะ
จ้ะจ้ะเดี๋ยวแม่รีบไปใส่ให้นะ
อะไรของแม่เนี่ยเดินให้มันดีๆหน่อยสิ
จ้ะแม่ขอโทษนะ
อย่าไปสนใจเลยพวกแก คนแก่ก็ซุ่มซ่ามแบบนี้แหละ มามาเรากินขนมกันดีกว่า
แกนี่โชคดีจริงๆเลยนะ สามีก็ดี แม่สามีก็ตามใจอีก
นั่นนะดิ วันๆนั้นไม่เห็นแกทำอะไรเลยอะ แม่สามีแกก็ทำให้หมดโคตรสบายอะ
ก็แง่สิ ไม่อย่างนั้น ฉันจะเลือกมาแต่งงานกับพี่บีมทำไม
แกนี่หลาย
นี่จ้ะลูก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่ขอตัวไปพักก่อนนะ แม่รู้สึกว่าไม่สบายนะ
จะไปไหนก็ไปเถอะแม่ ปกติก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ทีเงี้ยทำเป็นบอกว่าไม่สบาย อ่าอ่ะนี่พวกแก นี่
นี่ปลายฟ้า ฉันถามแกหน่อยเหอะ พวกฉันทำบ้านแกรกขนาดเนี้ยแม่สามีแกจะไม่ว่าเอาเหรอ
แม่เขาก็แค่คนนอกอ่ะ จะกล้าว่าอะไรฉันล่ะ อีกอย่าง บ้านหลังนี้ก็ของสามีฉัน มันก็เหมือนบ้านของฉันนั่นแหละ ฉันจะทำอะไรก็ได้
ก็จริงแหละ ทุกวันนี้พี่บีมเขารักแกจะตาย ให้แกอยู่แต่บ้าน งานการก็ไม่ต้องทำ แถมยังให้เงินแกใช้ทุกเดือนอีก ฉันละอิจฉาแกจริง
จริงด้วย
ก็แง่สิ ไม่อย่างนั้นฉันจะเลือกแต่งงานกับพี่บีมทำไม
อืม แกมันร้ายปลายฟ้า
ช่างเหอะช่างเหอะ เรามาเต็มที่กันต่อดีกว่า ถือซะว่าเป็นบ้านของตัวเองเลยนะ
มางั้นเชิญ
เชิญ
เมื่อคืนนะปลายฟ้าเมามากเลยนะแก
จริงเหรอโอ๊ยเสียดายอะไปไม่ทันน่ะ
เสียดายดิ แกไม่เห็นเยลลี่เต้นอะ
ยังไงยังไง
ท่านี้เลยจ้า โพนี่แกแหละ โพนี่อ่ะนัดหกโมงมาห้าทุ่มมาทำไมก่อน
โอ้ยก็เพิ่งว่างอะเนาะเฮ้ย
ร้านจะปิดอยู่แล้ว
แต่ทันนะเห็นไหมผู้ชายคนนั้นน่ะโอ้ยเพื่อนหล่อ
คนไหนอ่ะโอ้แกฉันชอบสเปคฉันเลยอ่ะ
โอ้ยแกก็สเปคตลอดไปร้านไหนก็มีสเปคตลอด
ทุกคนจ้ะในร้านของฉัน
ปลายฟ้าเนี่ยหม่าล่าที่แม่แกซื้ออะเผ็ดไปหน่อยนะ
ไม่รู้ว่าไปสรรหามาจากไหนเนี่ย ไม่เห็นจะอร่อยเลย
แกก็ว่าแม่แรงไป
แต่กินกันจะหมดอยู่แล้วนะ
เออวะ ปาร์ตี้เมื่อคืนมันมากเลยเนาะ
เอออยากไปอีกอ่ะ
ใช่ อืม
ไปไหมล่ะคืนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปดิ
ไป
จัดไป
ได้
ลูกๆเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมแม่ปวดหัวมากนอนไม่หลับเลย
นี่พวกเราก็ไม่ได้เสียงดังอะไรมากนี่คะ คุณแม่คิดไปเองหรือเปล่า
นี่มันบ้านหนู หนูกับเพื่อนจะเสียงดังยังไงก็ได้ ปกติก็ไม่เห็นมีใครมาว่าอะไรเลย
แต่ครั้งเนี้ยถือว่าแม่ขอแล้วกันนะ
ที่แม่พูดแบบนี้เพราะแม่อยากให้หนูขายหน้าต่อหน้าเพื่อนใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นนะลูก
ตกลงนี่พวกเราจะเสียงดังอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมปลายฟ้า ไหนแกบอกให้เต็มที่ไงบ้านแกก็เหมือนบ้านพวกเราไม่ใช่หรอ
เออ ใจเย็นๆก่อนนะพวกแก
จะให้ใจเย็นได้ไง นี่พวกฉันอุตส่าห์มาหาแกถึงที่บ้าน ถ้าไม่ให้เสียงดังเลยมันจะไปสนุกได้ไง
นั่นน่ะดิ
เห็นไหมเนี่ยแม่เพื่อนหนูเข้าใจผิดกันหมดแล้วอะ
แม่ไม่ได้
แม่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ ถ้าแม่จะอยู่บ้านหลังนี้ต่อ ก็อย่ามายุ่งเรื่องของหนู กลับเข้าห้องไปได้แล้วไป อยู่ตรงเนี้ยมันเกะกะสายตา อ๋อ แล้วก็จำไว้ด้วยนะ แม่ก็แค่คนนอก ไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้ ไปสิ ยืนมองอะไรอยู่ล่ะ
แม่ไม่มีสิทธิ์ แต่ผมมี
กลับมาแล้วเหรอคะพี่บีม เออทำงานเป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหม เดี๋ยวถือกระเป๋าให้นะคะ เอองั้นเดี๋ยวฟ้าไปเอาน้ำเย็นๆมาให้นะคะ
ไม่ต้อง
เออ ฟ้างั้นพวกฉันขอตัวกลับก่อนนะ
เออใช่พอดีมีธุระต่อน่ะ ไปก่อนนะ
ไว้เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
นี่ฟ้าคิดว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นของฟ้าคนเดียวหรือไงถึงได้กล้าทำแบบเนี้ย
พี่พูดเรื่องอะไรอะคะ ฟ้าไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอะ แม่พี่ต่างหากล่ะที่ทำเกินไปอะ แม่มาไล่เพื่อนฟ้าไม่พอ ยังบอกไม่ให้เสียงดังอีกอะ พี่ก็รู้นี่คะว่านานๆทีฟ้าจะพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านทีอะ ไม่ได้จะเสียงดังแบบนี้ทุกวันสักหน่อย แต่ก็ไม่รู้ทำไม แม่พี่ต้องโกรธขนาดนี้ด้วยอะ พี่ลองคิดดูสิคะ ตั้งแต่ที่แม่พี่เข้ามาอยู่กับเราอ่ะ ก็ทำให้เราสองคนทะเลาะกันตลอดเลยอ่ะ คนในครอบครัวก็ไม่ใช่
ฟ้าพูดกับแม่พี่แรงเกินไปแล้วนะไม่คิดหน่อยเหรอ ว่าแม่พี่จะเสียใจแค่ไหน
แล้วพี่ไม่คิดบ้างเหรอ ว่าที่แม่พี่พูดกับฟ้าแบบนี้อ่ะ ฟ้าก็เสียใจเหมือนกันนะ
พอเถอะฟ้า ที่เราแต่งงานกันเพราะเรารักกันไม่ใช่เหรอ พี่ดูแลฟ้าทุกอย่าง ฟ้าอยากได้อะไร อยากทำอะไรพี่ไม่เคยห้ามเลย พี่แค่อยากให้ฟ้ารักแม่พี่เหมือนที่ฟ้ารักพี่ ทำให้พี่แค่นี้ไม่ได้เหรอ ถ้าฟ้ารักพี่ ฟ้าก็ต้องให้เกียรติ และเคารพคนที่พี่รักด้วย โดยเฉพาะแม่ของพี่ พี่ไม่อยากให้ครอบครัวของเราต้องทะเลาะกันแบบนี้ ฟ้าเข้าใจไหม
ใจเย็นๆกันนะลูก อย่าทะเลาะกันเลย ฟ้า อย่าถือสาคนแก่เลยนะลูก ต่อไปแม่จะพยายามไม่สร้างปัญหา และแม่ก็ต้องขอโทษด้วย ที่ทำให้ลูกต้องอายต่อหน้าเพื่อนๆ
แม่ไม่ผิดหรอกค่ะ หนูต่างหาก ที่พูดไม่ดีกับแม่ สนใจแต่ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ทำตัวแย่ๆกับคุณแม่ ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ หนูขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรเลย
แม่กับฟ้าเข้าใจกันก็ดีแล้วครับ หลังจากเนี้ยอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะ ฟ้าจะไม่ทำแบบนี้อีก งั้นพี่ทำงานมาเหนื่อยๆ เดี๋ยวฟ้ารีบไปทำกับข้าวให้นะคะ
มา เดี๋ยวแม่ช่วย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ แม่ไม่สบายอยู่ไม่ใช่หรอคะ พี่บีม พาคุณแม่ไปนั่งพักเถอะค่ะ